อืม อืม
อืมอืม
อืม เบนซ์นะพี่เบนซ์ไปไหนพี่เบนซ์นะ
นี่นอน
อืม เบนซ์นะ
ยินตื่นยัง
นี่มาเดินมารับอ่ะ เอ๊ะ
อืมไปส่งส่งเบน ใส่อะไร
ใช่ไร ใช่ไร อืม ทำไงให้ทำ อืม แกะมาเดี๋ยวป้าแกะ
มีกินขนมเนี่ยอยู่ยังไง อ่ะไปซื้อใหม่
<laughs>
วันนี้ไอ้นี่เหรอถือผ้าหน่อย นะถือป่ะ
ป้าครับแกะดิบอกดิบอกป้าแกะ
ครับ ถือถือพายด้วย เออเข้าไปได้ป่ะ
แกะ แกะ ครับยังไงครับไงก่อน
ถือไม่ได้เข้าเลย ครับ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 
ครับก่อนครับ
เยี่ยม
โอ้ทุ
อันนี้
ทุเลย
มานะ
ครับ ป้อนแม่เปล่า
กินข้าวกินข้าวกินเพียง
ป้อนแม่ด้วยได้ไหมหม่ำหม่ำ แม่หม่ำด้วยได้ไหม
แปรงฟันยังตื่นมาอ่ะ แปรงฟันยัง แปรงฟันอ่ะ เนี่ยแปรงฟัน
ก็ซื้อมาทุกปีก็
แล้วนักเรียนเนี่ยไม่มีชุดนักเรียนนะ ไปส่งเบนซ์ป่ะ
ซื้อมาทีก็สองแพ็ค
อืมเบนซ์ไปส่งเบนซ์เนาะส่งเปล่า ส่งเปล่า อืม ไปโรงเรียนเปล่า อืมหนูไปเรียนเปล่า
เฮ้ยเดี๋ยวหน้าแข้ง
ดื้อป่ะเนี่ยหนูดื้อป่ะเนี่ย
ดื้อป่ะ
ดื้อป่ะ ดื้อไหม
ดื้อโดนตีดิ
โอ้สุด
ดื้อไหม
โดนตี ง่วงแล้ว มือทำมือทำมือ
หวยออกอะไร
ทำมือทำมือ
ทำมือดิเลขอะไร
บีเอ็มหวยออกเลขอะไร เลขอะไรของแม่นี่เลขอะไร อืม
ไปไปไป
ให้ลูกแม่
อ่ะ
จับ
อ่ะจับ
จับเออให้จับให้ป้าอันหนึ่งอัน
อ่ะหนึ่งอันก่อน
อ่าโอเคเออ
อ่ะ
อีกตัว
โอ้
เลขที่
หนึ่งตัวหนึ่งตัวหนึ่ง
แบ่งกัน
ออก
ตัวหนึ่ง
อีกตัวหนึ่ง
เปิด
เออหนู
อุ้ย
อ่ะแล้วก็ใส่ลงไป
ต้องดูก่อนแล้วก็ใส่ไปใหม่
สามอุ้ย
อ่ะสามเหรอ
สาม
เอาใส่ไปก่อน
สามอ่ะใส่มาใส่ไปเหมือนเดิมแล้วจับใหม่
ม้วนใส่ขยับขยับมัน เดี๋ยวจะเออโอ้โหมันจะจับแล้วเอา
อ่ะ
อ่ะเลขที่สอง
เอออ่ะ
อ่ะ
อ่ะ
ก็เลขเดิมมันว่าเห็นมั้ง
ไหน
ดูมันเนี่ย
ว่าให้เลขเรียงด้วย
เลขอะไร
สามสี่
อ่า
อ่ะ
อุ้ย
โอเค
พศเกิดเลย
ได้
อ่ะสามสี่
อ่า
เอาสองตัวหรือสามตัว อ่ะเลขที่สาม
อ่าให้ป้าเออวันนี้ใจดีไหม
อ่ะป้า อ่ะ
วันนี้กุมารใจดี
เร็วป้าเปิดเร็ว
ไม่ยากแวะ
เฮ้ย
ๆเลขอะไรเปิดดิชูขึ้นมาดี
ซื้อ
สามสี่ศูนย์
อ้าว
อ้าวมีศูนย์ด้วย
พอ
อ่ะพอครับ ใครโชคดีขอค่านมครับ
เอออ่ะสวัสดีครับ
สวัสดีครับก่อนชูไงก่อน
ทุดิทุดิ ทุก่อน